และบริการสาธารณะในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมมาพบกันนะคะ ในรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน รายการที่จะมาเพิ่มเติมสาระความรู้ทั้งทางเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อม ให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน และมาพบกันนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุกมวยรายงานตัวยามเช้าตรู่แบบนี้เวลาดีดีหกโมงเช้าเราเจอกันนะคะ
ค่ะ
และแน่นอนเรายังคงรักษาระยะห่างดูแลตัวเองใส่แมสนะคะ
อืม
พกเจลล้างมือ อันนี้ทำให้เป็นนิสัยนะคะคุณผู้ชมเพื่อช่วยป้องกันโรคที่มากับโควิด สิบเก้า ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในช่วงแรกของรายการค่ะแน่นอนไม่พลาดเลยที่เราจะเตรียมเรื่องราวดีๆ อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ ด้วยสีสันและอัตลักษณ์เฉพาะตัวจึงทำให้นายปกรณ์วงศ์มโนพนิชหรือตุลอายุ สามสิบหก ปี เจ้าของฟาร์มสยามปลาคาร์ฟ ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี หลงเสน่ห์ปลาแฟนซีคาร์ฟ ก่อนจะหันมาเพาะเลี้ยงอย่างจริงจัง เลือกเฉพาะปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ต้นตำรับปลาคาร์ฟโลก จนถึงปัจจุบันนับรวมแล้วกว่า ยี่สิบ ปี นายปกรณ์เปิดเผยว่า พ่อและแม่พันธุ์จากประเทศญี่ปุ่น จะเป็นสายพันธุ์ที่ดี มีขนาดลำตัวใหญ่และสีสันสดใส ซึ่งเป็นที่นิยมของเหล่าคนเลี้ยงปลาคาร์ฟจากทั่วโลก โดยตนจะใช้วิธีผสมเทียม จากนั้นนำลูกปลาที่ได้ไปอนุบาล โดยให้อาหารเป็นไรแดงประมาณหนึ่งสัปดาห์ จึงย้ายไปเพาะเลี้ยงในบ่อดิน ซึ่งจะช่วยให้เจริญเติบโตได้เร็ว สามารถเลี้ยงได้ในปริมาณมาก แต่สีสันในตัวปลาจะยังไม่สวย กระทั่งครบสองเดือน จะทำการคัดแยกปลาลงบ่อปูน เพื่อเข้าสู่กระบวนการเพิ่มสีและขนาดปลา โดยในหนึ่งปี ตนจะคัดแยกเกรดของปลาถึงแปดครั้ง จากจำนวนปลากว่า สองแสน ตัว จะเหลือปลาเพียง สองร้อย กว่าตัวเท่านั้น ที่มีคุณภาพสีสันสวยงาม รูปร่างสมบูรณ์ ส่วนลูกปลาที่ถูกคัดออก ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อไปจำหน่ายอีกทอดหนึ่ง สำหรับศัตรูตามธรรมชาติ และโรคที่สำคัญ ได้แก่ปรสิต และโรคเชื้อราปัจจุบันทางฟาร์มมีปลาคาร์ฟมากกว่า หกสิบ สายพันธุ์ เน้นสายพันธุ์ที่คนนิยม และการประกวดอาทิ โคฮากุ ซันเก้ โชวา ชิโร่ อาซากิ และซูซุย โดยเฉพาะสายพันธุ์ดอยซันเก้ เพศเมียขนาด หกสิบห้า เซนติเมตร มูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ที่ทางฟาร์มได้ส่งเข้าประกวด ของสมาคมนักเลี้ยงปลาแห่งประเทศไทย จนได้รับรางวัลแกรนด์แชมเปี้ยน ซึ่งมีลักษณะเด่นทั้งในเรื่องความคมชัดของสีและรูปร่างใหญ่สมส่วน ลูกค้าของทางฟาร์มจะมีทั้งกลุ่มนักเลี้ยงทั่วไป กลุ่มรีสอร์ท และกลุ่มนักเลี้ยงประกวด นอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้เลี้ยงเสริมฮวงจุ้ย ตามความเชื่อที่ว่าปลาคาร์ฟเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ มั่งคั่ง และอายุยืน โดยจะนิยมเลี้ยงแบบคละสายพันธุ์และสี จำนวนตั้งแต่ เก้า ตัวขึ้นไป
เราเรานำปลาเข้ามานะครับปลาญี่ปุ่นเนี่ยเพราะว่าหนึ่งมีความเที่ยงตรงทางสาย หมายความว่าเขามีการพัฒนาจนนิ่ง แต่ปลาไทยหรือปลาที่เราซื้อตามบ้านเราเนี่ยมีการผสมหลายสายพันธุ์ เวลาออกลูกมาก็จะเกิดจาก เป็นปลาสเปซสปะ แต่ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยเพาะขาวแดงลูกออกมาส่วนใหญ่ก็คือขาวแดงทั้งคอกก็จะไม่มีสีอื่นปนกันเลย การเพาะพันธุ์เราจะใช้ปลาที่อายุสามปีขึ้นไปนะครับที่เป็นแม่พันธุ์ ตัวตัวผู้นะครับหรือพ่อพันธุ์เนี่ยอายุตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปเพราะตัวผู้เรามองแค่ว่าคุณภาพสีดีไหม นะครับส่วนแม่พันธุ์เนี่ยต้องคุณภาพสีดี body ดีและอายุต้องได้หนึ่งถ้าอายุได้ปริมาณไข่ก็เยอะเพราะฉะนั้นการที่จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้ปลาดีก็ค่อนข้างเยอะขึ้นการแนะนำในการเลี้ยงเพื่อให้ปลาอายุยืนนะครับผมก็จะมองถึงเรื่องของอ่าการให้อาหารแล้วก็การดูคุณภาพของน้ำนะครับบางท่านนี่มือใหม่บางทียังดูไม่ออกว่าถ้าคุณภาพน้ำแบบเนี้ยถึงแม้กระทั่งน้ำใสนะครับก็จะมีผลเสียกับปลาอายุปลาก็สั้นได้ครับหรือเขาจะตายโดยที่เราไม่สามารถทราบสาเหตุได้เลยเพราะน้ำยังคงใสอยู่แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่ ระบบกรองการที่เติมยาหรือเติมตัวช่วยย่อยหรือจุลินทรีย์เข้าไปช่วยบำบัดก็ช่วยได้แต่คราวนี้เราอยากให้ดูเรื่องน้ำให้เป็นเลี้ยงอาหารให้ถูกต้องนะครับปลาก็จะอายุยืนแค่นั้นเองครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการติดตามผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพของประชาชนทุกสาขาอาชีพมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าและล่าสุดบรรยากาศการซื้อขายที่ตลาดแตงโมโคกดอนหันตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นตลาดแตงโมที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานกลับเงียบเหงาซบเซาลงเป็นอย่างมากในรอบสิบปีจากการสอบถามนางวรรณภาสอนสรรแม่ค้าแตงโมบ้านดอนยานางกล่าวว่าผลผลิตแตงโมปีนี้ดีกว่าฤดูการผลิตที่ผ่านมาเนื่องจากสภาพดินฟ้าอากาศเอื้ออำนวยพื้นที่ทำการปลูกมีน้ำเพียงพอและมีฝนตกประกอบกับหลังจากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงทำให้มีแรงงานคืนถิ่นกลับบ้านและหันมาปลูกแตงโมกันมากขึ้นพอถึงฤดูเก็บเกี่ยวจึงมีแตงโมเข้าตลาดเป็นจำนวนมากแต่บรรยากาศการซื้อขายตอนนี้กลับซบเซาเนื่องจากช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในรอบที่สามขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆถึงแม้จะลดราคาให้กับพ่อค้าคนกลางหรือลูกค้าทั่วไปการซื้อขายก็ยังไม่คึกคักรายได้ลดลงไปมากถือว่าเงียบเหงาสุดในรอบสิบปีด้านนายวิชัยศรีเชียงสาชาวอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นพ่อค้าที่มารับแตงโมไปขายกล่าวว่าตนยึดอาชีพขายแตงโมเป็นอาชีพหลักโดยจะมารับซื้อแตงโมที่ตลาดแห่งนี้ไปวางขายตามตลาดนัดทั่วไปเดิมได้กำไรครึ่งต่อครึ่งแต่พอเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในรอบที่สามซึ่งถือว่าค่อนข้างรุนแรงก็มีผู้ได้รับเชื้อกระจายหลายจังหวัดซึ่งส่งผลกระทบต่ออาชีพการขายแตงโมเป็นอย่างมากเนื่องจากไม่มีลูกค้าออกมาเดินตลาดเพราะกลัวจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงต้องเปลี่ยนวิธีการขายใหม่ทั้งเร่ขายตามหมู่บ้านขายปลีกตามร่มไม้ริมถนนทำให้แตงโมขายออกช้าประกอบกับอากาศร้อนก็ทำให้เกิดการเน่าเสียแต่เนื่องจากเป็นอาชีพหลักและมีหนี้สินเยอะไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องมารับซื้อแตงโมไปขายตามต่างจังหวัดแม้จะเสี่ยงกับการขาดทุนก็ต้องยอมอย่างดีที่ช่วงนี้แม่ค้าที่ตลาดแตงโมโคกดอนหันมีการปรับลดราคาจากเดิมกิโลกรัมละ แปดถึงสิบ บาทลงมาที่กิโลกรัมละ ห้า บาทจึงเป็นการประหยัดต้นทุนในการซื้อลงบ้างอย่างไรก็ตามในภาพรวมยังถือว่าบรรยากาศการซื้อขายเงียบเหงาที่สุดในรอบ สิบ ปีเพราะไม่มีพ่อค้ามารับซื้อเนื่องจากตลาดนัดหลายแห่งปิดส่วนที่ยังเปิดก็ยังไม่มีคนออกมาซื้อเพราะกลัวติดเชื้อโควิด สิบเก้า ดังกล่าวทำให้แตงโมล้นตลาดเป็นจำนวนมาก
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของกรมการข้าว ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ข้าวชุมชนเฮาก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ได้คุณภาพดีนะ แต่ทำไมบ่มีคนซื้อเลยน้อ เพราะอะหยังน้อ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมข้าวเองอ่ะขายดีจัง บอกเคล็ดลับข้าหน่อยสิ
ข้าบอกเอ็งให้ก็ได้ ที่ศูนย์ข้าวชุมชนของข้าขายข้าวดี ก็เพราะข้าผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตามคำแนะนำของกรมการข้าว และไปขอใบอนุญาตรวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า และออกเลขประจำพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตร เพื่อเป็นการการันตีว่าข้าวมีคุณภาพได้มาตรฐาน ถ้าขายดีมันก็ไม่แปลก
อ๋อ โอเค
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามทางด้านกรมการข้าวนะคะ ซึ่งเขาได้ให้ความสำคัญค่ะในการสนองพระราชดำริการพัฒนาด้านข้าวของชาวนาไทย เพื่อให้พี่น้องชาวนาไทยนะคะ สร้างขวัญกำลังใจสร้างความมั่นคง แล้วก็สามารถประกอบอาชีพการทำนาได้อย่างยั่งยืนด้วย ติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรและทอดพระเนตรกิจกรรมของสถานีทดลองข้าวพิมายจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันเป็นศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมาสังกัดกองวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวและพระราชทานพระราชดำริต่างๆแก่ข้าราชการของสถานีโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาดินเค็มแก่ข้าราชการของสถานีเป็นที่มาของงานวิจัยและพัฒนาหลายๆโครงการในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
จากการเสด็จ ทอดพระเนตรกิจการของศูนย์ทดลองข้าวพิมาย ศูนย์ทดลองข้าวพิมายมีกิจการในการดำเนินงานเรื่องทดสอบเทคโนโลยีพันธุ์ข้าว เทคโนโลยีการผลิตข้าว หลังจากที่เสด็จ ทอดพระเนตร กิจการของสถานีทดลองข้าวพิมายแล้ว สถานีทดลองข้าวพิมายได้ดำเนินการทดลองพันธุ์ข้าว เป็นระยะเวลานานอย่างต่อเนื่อง และก็เทคโนโลยีการผลิตข้าว ที่สำคัญในพื้นที่ทุ่งสำริด จนปัจจุบันมีพันธุ์รับรอง คือพันธุ์กขเจ็ดสิบสาม เป็นพันธุ์ข้าวที่ ทนทานต่อดินเค็ม กระจายให้เกษตรกรในพื้นที่ได้นำไปปลูก และมีพื้นที่ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเรื่องของดินเค็ม การปรับปรุงดินเค็มในพื้นที่ทุ่งสำริด มีพื้นที่กระจายเกือบ หนึ่งล้านสองแสนไร่ เกษตรกรได้ยอมรับนำวิธีการดังกล่าวไปใช้แก้ไขปัญหาของตนเอง จากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้ดำเนินการในศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมา ยังมีโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรพอเพียง หรือวนเกษตรที่เกษตรกรในพื้นที่ ได้นำไปปรับใช้
นายสุดใจดวงกลางเกษตรกรตำบลศรีดาอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมา มีจุดเริ่มต้นในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยจากเดิมทำนาอย่างเดียว ประสบปัญหาราคาตกต่ำ ไม่สามารถตั้งราคาเองได้ จึงได้ปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรผสมผสาน ลดพื้นที่นาข้าว แบ่งมาปลูกไม้ยืนต้น ไม้ผล เช่น กล้วย มะม่วง มะละกอ ฝรั่ง และมะขามเทศ ซึ่งเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ดินเค็ม จนสามารถปลดหนี้และสร้างรายได้สู่ครัวเรือนได้อย่างมั่นคง
ศูนย์วิจัยข้าวเพิ่นก็มาแนะนำการ ใส่ปุ๋ยใส่นี่แหละครับมีความรู้จากทางศูนย์วิจัยเขาอีก เป็นหลายๆอย่างที่เขามาให้ความร่วมมือทางที่ผมเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้นะ หน่วยงานทางศูนย์วิจัยเขาทางเกษตรเพิ่นก็ต่างคนต่างมาพัฒนาชุมชนกันยังเขามาคือกันครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่หน่วยเหนือที่มาสนับสนุนทุกด้านครับ
เมื่อก่อนเกษตรกรทำนาอย่างเดียวครับ ทำนาอย่างเดียวแล้วทีนี้ประสบปัญหาขาดทุน นะครับแล้วก็เราเอาหลักเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเพื่อความยั่งยืนทางการผลิตนะครับทำให้มีพืชหลากหลายมีกิจกรรมหลากหลายนะครับ เกษตรกรสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะครับแล้วก็ อบรมการอบรมเกษตรกรนี้ทำให้เกษตรกรเป็นเกษตรกรต้นแบบครับ สามารถที่จะ ขยายผลให้เกษตรกรเครือข่ายรายอื่นได้ครับ
เนี่ยการว่าที่ว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะครับ เมื่อเฮาคิดอยากหยังล่ะครับ นำมาปลูกเลยครับที่ว่ามันสิลดรายจ่ายของเฮาภายในครอบครัวนะให้มีอย่างละเล็กละน้อย ให้มันมีที่ว่ามองเห็นนี่อย่าง ให้ตรงนี้ว่าเขามาสวนนี่คือบ่ได้ไปหาซื้อของในตลาดนะครับ ได้กินในของสวนก่อนผมมาหน้านี่ผมบ่เคยห่อเขาจักเทีย ผมมากินหมากไม้ในสวนก็แล้วเลยครับเพราะว่ามันเป็นจังซั่น มันมันสิบ่ได้ค่าใช้จ่ายเฮาสิบ่ได้เพราะว่าการที่ผมเห็นมานี่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ลูกก็ได้รับการศึกษาเกือบทุกคน ครับครับอันนี้ล่ะเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดของของพระเจ้าอยู่หัวและของล้อเก้าล่ะครับที่ว่าให้เฮ็ดไร่นาสวนผสมเศรษฐกิจพอเพียงน่ะนะเฮ็ดแบบพอเพียง อย่าจะเฮ็ดเกินเพียงเพิ่นว่า เอานำของคนมาใส่ก็เลยถือว่า ดีขึ้นตาม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ให้มาจริงๆครับตัวนี้
ถือเป็นเสียงที่สะท้อนของเกษตรกรที่ได้น้อมนำหลักคำสอนของพ่อมาปรับใช้ในด้านการเกษตรจนมีชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริงตามพระประสงค์ของพ่อหลวงที่ทรงเห็นถึงความสำคัญของภาคเกษตรที่เป็นรากฐานนำไปสู่ความเจริญของประเทศพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเปี่ยมด้วยพระอัจฉริยภาพและสายพระเนตรอันยาวไกลทรงให้ความสำคัญกับด้านการเกษตรการพัฒนาแหล่งน้ำชลประทานการเสริมสร้างอาชีพและรายได้จนเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการเกษตรหลายๆโครงการในปัจจุบัน ส่วนในช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มแบบแปลงใหญ่นะคะเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องเกษตรกรและที่สำคัญมีผลผลิตที่ตอบโจทย์กับความต้องการของตลาดด้วยช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปกพี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ข้าติดตามข่าวที่หน้า เฟซบุ๊ก ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืนสู่พื้นแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามดูความสำเร็จของการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ของพี่น้องเกษตรกรที่ตำบลบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะคะเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันตำบลบ่อทองค่ะเขารวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็สามารถที่จะต่อรองราคาแล้วก็เพิ่มรายได้เสริมให้กับกลุ่มสมาชิกด้วยไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
เกษตรกรในตำบลบ่อทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี รวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ปั๊มน้ำมันตำบลบ่อทอง จำนวน สี่สิบสอง ราย เพื่อการต่อรองราคาขายผลผลิต และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งได้รับการจัดสรรพื้นที่จากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.คนละ หก ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่สวนปาล์ม ห้า ไร่ และพื้นที่ที่อยู่อาศัย หนึ่ง ไร่ เกษตรกรสามารถเก็บผลผลิตปาล์มขายได้กิโลกรัมละ สองถึงสาม บาท แต่พอมีการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ สามารถต่อรองราคาได้ถึงกิโลกรัมละ ห้าถึงหก บาท ทำให้เกษตรกรสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันตำบลบ่อทอง ได้รับเงินปันผลจากการขายผลผลิตปาล์มมากขึ้น
การรวมเป็นแปลงใหญ่เนี่ยมันก็ลักษณะมันคล้ายกับเรารวมแบบเป็นสหกรณ์ด้วยเนาะมันมีการต่อรองเรื่องราคาเรื่องอะไรเนี่ยนะคะเพราะว่าถ้าสมาชิกอยู่แปลงปาล์มโดดๆคนเดียวแค่ห้าไร่อย่างเงี้ยนะคะเราส่งเราอะไรเราอาจจะ ได้ราคาที่มันไม่แพงนักนะคะ แล้วก็ความสะดวกในการขนส่งหรือระบบจัดการอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ยก็คงจะได้ราคาที่มันไม่ดีแล้วก็ไม่สะดวกนะคะแต่เมื่อเรารวมเป็นแปลงใหญ่แล้วก็อยู่ในส่วนของสหกรณ์ด้วยเนี่ยระบบการจัดการมันก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะในในเมื่อปีสองปีที่แล้วเราก็ได้รับเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรค่ะ
มันดีตรงที่ว่าเราก็ไม่ต้องไปรับจ้างที่ไหนเข้ามาให้เราทำนั่นทำนี่ แล้วก็แนะนำเราทางการตลาดค่ะ ว่าเราควรจะปลูกไอ้นี่ตลาดต้องการนะได้ราคานะอะไรเงี้ยเขาต้องแนะนำเรามากมายค่ะ แล้วก็มีพัฒนาที่ดินก็มาช่วยเราทาง ทางปุ๋ยทางดิน อะไรเงี้ยแล้วก็มาแนะนำเราทำพวกปุ๋ยพวก อะไรยาฉีดน้ำหมักอะไรเงี้ยค่ะ เยอะแยะมากมายเลย ต่อไปนี้เราก็คิดว่าพวกเราอ่ะน่าจะช่วยกันพัฒนาพวกเรากันเองนะคะ เพราะว่าถ้า พวกเราไม่พัฒนาก็คงไม่มีใครช่วยเราหรอก เพราะว่าเขาช่วยเรามาเยอะอะ
สมาชิกในกลุ่มยังใช้พื้นที่ที่อยู่อาศัย ปลูกพืชผักสวนครัว รวมไปถึงผลไม้ เช่น กล้วย มะละกอ มะม่วง ไม่ใช้สารเคมี นำไปขายตามตลาดนัดชุมชน สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ถึง แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน นอกจากนี้พื้นที่กลุ่มแปลงใหญ่ปั๊มน้ำมันตำบลบ่อทอง จังหวัดชลบุรี จะพัฒนาพื้นที่แหล่งนี้ให้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรอีกด้วย ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ เรื่องใดๆก็ตามในแวดวงเกษตรติดตามรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ พบกันได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเช้าทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงานฟาร์มชาแนลทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ทั้งสามวันนี้จะเป็นเรื่องของการอบรมแบบออนไลน์ ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเหมาะกับ สภาวะสถานการณ์โควิดตรงนี้ด้วยนะครับวิทยากรเราก็จะอยู่ที่มกช.แล้วก็ถ่ายทอด ข้อมูลความรู้ไปยังสถาบันการศึกษาทั้งแปดแห่งนะครับจริงๆหลังจากนี้ก็จะมีเรื่องของการฝึก นะภาคสนามในเรื่องการตรวจประเมินด้วยนะครับอาจจะเลื่อนเวลาไปนิดหนึ่งเพื่อรอความพร้อมในในเรื่องการเดินทางในเรื่องโควิดนะครับเพราะนั้นหลักสูตรก็จะครบทั้งภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืมมาพบกันนะคะ ในรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน รายการที่จะมาเพิ่มเติมสาระความรู้ทั้งทางเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อม ให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน และมาพบกันนะคะ